สวัสดีครับ พบกับ ช่อง Motorview Channel นะครับ นะครับ วันนี้รถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันนะฮะ สำหรับ Honda Beat หนึ่งร้อยสิบ นะครับ คันนี้สวยมากครับ เดี๋ยวดูรอบๆรถก่อนนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะฮะ นะครับสติ๊กเกอร์ปีเก้าสี่นะครับ รุ่นที่สามนะครับ Beat R นะครับ สภาพครบนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ ตั้งแต่ผมได้รถมา สี่ห้าคันที่ขายไปยังยังไม่เคยเจอรถที่สมบูรณ์แบบนี้นะฮะ ครับ ชุดสีก็สวยนะครับ ก็มีร่องรอยบ้างแต่ก็ยังสวยอยู่ นะฮะลงตัวเลยทีเดียว นะครับ แทบจะไม่ต้องเก็บเลยนะฮะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นะครับ สวยงามมากครับ เบาะสวยมากครับเบาะ นะครับ ถ้า จะเพิ่มเติมหน่อยก็คงจะเป็นชุดกุญแจนะฮะกุญแจแต่ตอนนี้กุญแจ เอาดอกไหนเปิดก็ได้นะครับถังน้ำมันเปิดได้นะครับและกุญแจท้ายไม่มีนะครับ นะฮะตัวที่ต้องทำเพิ่มนะครับ Honda Beat คันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะฮะ นะครับเนียนๆใสๆเลยนะฮะ คันนี้รถผมเองนะครับ ขายที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับ ก็ ชุดสีก็ยังใหม่อยู่นะครับ แต่ถังยัง ถังเนี่ยอาจจะต้องทำใหม่ทำสีใหม่นะครับ หรือไม่ทำก็ได้ฮะมันก็โอเคอยู่นะผมว่า สำหรับ ตัวนี้นะฮะก็คือลงตัวเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะฮะ เดี๋ยวเอากุญแจก่อน นะครับเข็มความร้อนขยับขึ้น ปุ๊บทันทีนะฮะเวลาเปิดกุญแจ นะครับ อากาศเย็นมากครับตอนเช้า นะครับ อากาศเย็นนะฮะตอนเช้านะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะฮะ ตอนนี้ก็ มาเช็คระบบไฟกันหน่อย ระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวฝั่งขวานะครับติดนะครับปกติดีนะฮะ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะครับติดนะครับ ติดนะครับนี่ก็ระบบไฟนะฮะ ระบบไฟ คราวนี้ ลองเทสไฟหน้าไฟท้ายกันดู นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันติดไหม โอเคครับติดครับ ตั้งเดินเบาไว้ต่ำไปหน่อยนะฮะต้องปรับเดินเบาขึ้นอีก เพราะอากาศเย็น ทำให้ รถดับง่ายนะครับ นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ ครับ ใครที่สนใจนะครับคันนี้นะฮะ Beat R อีกคันนะครับ ของทางมอเตอร์วิวเรา นะครับพร้อมจำหน่ายนะครับ เอกสาร เล่มเขียว กับชุดโอนนะครับ ตัวนี้ทะเบียนชุดโอนนะครับขาดเกินนะครับย้ำนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนขาดเกินนะครับรถอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะฮะ ก็ พร้อมขายครับ นะครับ ถ้าจังหวัดใกล้เคียงส่งได้ก็ส่งให้นะครับ นะฮะ ถ้าไปได้ก็ไปนะครับไปไม่ได้ก็ก็ไม่ได้นะฮะนะครับเพราะว่า มันมีงานผมทำงานประจำอยู่ นะครับก็ต้องหาเวลาไปนะฮะ ถ้าถ้าจะส่งแต่อยากให้มาดูเองมากกว่านะครับจะได้ช่วยค่าน้ำมัน นะครับเรื่องของราคาต่อรองกันได้อีกทีหนึ่ง ครับสามารถช่วยค่าน้ำมันกันได้นะฮะ ยังไงก็ฝากเดี๋ยวเรามานะครับทดลองขี่นะครับ Honda Beat นะครับ แต่ว่าตอนนี้หกโมงเช้านะครับอากาศเย็นมากนะครับ ไม่ได้ เยอะเยอะหนาว คิดว่า ขี่ไปทั้งวันนะครับ รถ ที่ผมใช้งานทุกวันนะครับทุกคันนะฮะที่ขาย ก็จะ ใช้ไปด้วยนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดไปด้วย สำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้ส่วนใหญ่ก็จะพอใจนะครับเพราะว่า ไม่ทำอะไรมากนะครับ